สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนนะครับ ระดับประถมศึกษาปีที่3นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Teacher เบนนะครับ หรือว่า Teacher วันชัยเสียเองนะครับ ก็ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ระดับชั้นป .3 นะครับ เราจะมาอยู่กันในหน่วยที่5นะครับ เกี่ยวกับ การเล่นเกมนะครับ สร้างทาง สุขนะครับ สุขใจนะครับเกี่ยวกับเกมเบ็ดเตล็ดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า เป็นลักษณะไหนนะครับ เกม การเล่นเกมสนุกสร้างสุขทางใจนะครับ เดี๋ยวไปชมเลยนะครับว่าเป็นลักษณะไหนมาดูการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดก่อนนะครับก็บอกว่าเป็นกิจกรรมนะครับ เพื่อให้ออกกำลังกายประเภทหนึ่งนะครับทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเองนะครับนิยมจะเล่นเป็นกลุ่มนะครับ ให้ความสนุกสนานนะครับ เกี่ยวกับเกม ต่อไปเกมเบ็ดเตล็ดนะครับ ก็เป็นเกมที่มีกติกานะครับง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ สำหรับเด็กๆ ก็สามารถเล่นกันได้นะครับ และเข้าใจได้ง่ายนั่นเองนะครับ เกมเบ็ดเตล็ดนะครับ เดี๋ยวมาดูเกมที่1นะครับ เป็นเกมสลับที่หรือว่าสลับกลุ่มนั่นเองนะครับ ก็วิธีการเล่นคือการ แบ่งผู้เล่นนะครับ ออกเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มละเท่ากันนะไม่น้อยกว่า3กลุ่มนั่นเองนะครับ2นะครับ ผู้เล่นแต่ละกลุ่มนะครับ ยืนเป็นวงกลม ห่างกันพอประมาณ teacher เบนให้ดูรูปนะครับ3เลือกผู้เล่นคนหนึ่งนะครับ คอย ออกคำสั่งสลับที่นะครับ หรือว่าสลับกลุ่มเมื่อได้ยินคำสั่งนะครับ ผู้เล่นในกลุ่มต้องวิ่งเข้าไปกลุ่มอื่น ผู้เล่นกลุ่มใดปฏิบัติไม่ถูกต้องนะครับ ก็อย่างเช่น สั่งว่าสลับที่แต่วิ่งออกนอกกลุ่ม ต้องออกจากการเล่นนะครับ ถือว่าแพ้นะครับ ถ้ามีผู้ออกคำสั่งว่าสลับที่แต่เพื่อนคนนั้นวิ่งออกนอกกลุ่มก็ถือว่าแพ้นะครับ กลุ่มที่เหลือนะครับ ผู้เล่นมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันเลยนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นมีเพื่อนคนนี้นะครับจะเห็นในรูปเพื่อนคนนี้นะครับ ยืนสั่งอยู่ว่า สลับที่ แต่ละกลุ่ม3กลุ่มนี้นะครับ สลับที่สมมติคนนี้ วิ่งสลับที่แต่วิ่งออกข้างนอกวงกลม เพื่อนคนนี้ก็จะแพ้เลยนะครับนอกวงกลมตรงนี้นะครับมีเส้นอยู่นะครับ ที่จะยกตัวอย่างนะครับถ้าวิ่งออกปุ๊บคนนี้แพ้เลย เพราะเพื่อนคนนี้สั่งว่าสลับที่นะครับแต่ถ้าเป็นสลับกลุ่มนะครับ จะต้องวิ่งไปหากลุ่มอื่นนะครับ ต้องวิ่งไปหากลุ่มอื่นนะครับถ้าสลับกลุ่มนะครับ จะเป็นการ เล่นเกมสลับที่หรือสลับกลุ่มง่ายๆนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็เคยเล่นกันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเกมที่2นะครับเกม ตีบอลชิงบ้าน เกมตีบอลชิงบ้าน เดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นนะครับเขาบอกว่าข้อที่1นะครับแบ่งผู้เล่นให้ฝ่ายหนึ่งเป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเป็นผู้ฝ่ายรุกนั่นเองจะมี2ทีมนะครับ เดี๋ยวเชฟเบนให้ดูรูปนะครับ2ให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับยืนกระจายอยู่ในแดนตนเอง อยู่ในแดนตนเองนะครับ3นะครับ เริ่มเล่นให้ผู้เล่นฝ่ายรับลูกบอลนะครับเข้าไปในแดนของฝ่ายรุก เข้าไปในแดนของฝ่ายรุกผู้เล่นฝ่ายรุกต้องใช้มือ ครับหรือแขนตีลูกบอล ให้เข้ามานะครับให้เข้ามานะครับ แตะตัว ให้เข้ามาในฝ่ายบ้านอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ก่อนที่ฝ่ายรับจะนำลูกบอลมาแตะตัว เอาใหม่นะครับข้อที่3เริ่มเล่นให้ผู้เล่นฝ่ายรับนะครับให้ผู้เล่นฝ่ายรับลูกบอลเข้าไปในแดนฝ่ายรุก ให้ผู้เล่นฝ่ายรับลูกบอลนะครับสามารถเข้าไปในแดนฝ่ายรุกได้ ผู้เล่นฝ่ายรุกนะครับ ผู้เล่นฝ่ายรุกนะครับที่ได้บอลนะครับต้องใช้มือหรือแขนนะครับ ตีลูกบอลให้เข้า มาอยู่ในแดนของฝ่ายรับ ต้องใช้ลูกบอลนะครับตีให้มาอยู่ในแดนของฝ่ายรับนะครับ แล้วผู้เล่นฝ่ายรุกจะ เป็น ผู้ตีลูกบอล ต้องรีบวิ่งเข้าไปในบ้านของฝ่ายรับ ก่อนที่ ฝ่ายรับจะนำลูกบอลมาแตะตัว ก่อนที่จะฝ่ายรับจะนำลูกบอลมาแตะตัวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมีรูปประกอบนะครับ ข้อที่4หากผู้เล่น นะครับ เดี๋ยวไปดู ไปดูรูปก่อนครับ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นภาพ จะเห็นลักษณะนี้ครับมีสองแดนนะครับ มีทั้งฝ่ายรับและฝ่ายรุกนะครับจะเห็นว่า คนที่อยู่ ในช่องนี้นะครับจะเป็นฝ่ายรับ แต่อีก คนที่เป็นเสื้อเหลืองนะครับ จะเป็นฝ่ายรุกนะครับ ในลักษณะนี้เดี๋ยวไปดูข้อ 4 ต่อนะครับ ข้อ 4 หากผู้เล่นฝ่ายรุกเข้ามา ในบ้านของฝ่ายรับโดยไม่ถูกบอล แตะตัว ฝ่ายรุกจะได้1คะแนน ถ้าผู้เล่นฝ่ายรุกนะครับ เข้ามาในบ้านของ ฝ่ายรับโดยไม่ถูกลูกบอลแตะตัว ของฝ่ายรุกนะครับ จะได้1คะแนน ต่อไปข้อ 5 นะครับ ส่วนผู้เล่นฝ่ายรับ เมื่อโยนลูกบอลให้ฝ่ายรุก แล้วฝ่ายรุก ตีลูกบอลสลับเข้ามาในแดน จะต้องรับลูกบอลหรือจับลูกบอลเพื่อวิ่งไปแตะ ตัวผู้เล่นฝ่ายรุกก่อนที่ผู้เล่นนะครับ ฝ่ายรุก ก่อนที่ผู้เล่นฝ่ายรุกนะครับ จะเข้ามาในบ้านของตนเองนะครับ ถ้าแตะ ถูกตัวฝ่ายรุกนะครับ ฝ่ายรับจะได้1คะแนน สลับนะครับผลัดกันนะครับ เป็นฝ่ายรุกฝ่ายรับนะครับ ในลักษณะ นี้นะครับ ก็บางคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่ารุกกับรับนะครับ ถ้าใครมีลูกบอลนะครับ จะเป็นฝ่ายรุกนะครับ แต่ถ้าใครรับนะครับ ก็จะยังไม่มีลูกบอลนะครับ อาจจะงงกันตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเกมชิงบอลนะครับ ตีบอลชิงบ้านนะครับ ในลักษณะเกมนะครับ เกมที่3นะครับ เกมที่3ขี่ม้าโยนบอลนะครับ ขี่ม้าโยนบอลนะครับ ก็จะมีวิธี เล่นนะครับ คือการแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่ายเหมือนเดิมนะครับ แบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่ายคือฝ่าย ม้านะครับ และฝ่ายผู้ขี่ม้านั่นเองนะครับ แบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่ายนะครับ 2เริ่มเล่นให้ฝ่ายม้ายืนที่มุมแต่ละมุม เดี๋ยวเชฟเบนให้ดูภาพนะครับ ฝ่ายม้าจะยืนในแต่ละมุม สี่เหลี่ยม เดี๋ยวที่เชฟเบนให้ดูรูปก่อนนะครับ จะได้เห็นภาพ จะเห็นว่า ยืนในแต่ละมุมนะครับ ยืนในแต่ละมุมนะครับสี่มุมเลย เริ่มเล่นให้ฝ่ายม้านะครับยืนที่มุมแต่ละมุมสี่เหลี่ยม ฝ่ายขี่ม้า ขึ้นไปขี่บนหลัง ฝ่ายม้านะครับ ฝ่ายที่ขี่ม้านะครับขึ้นไปขี่บนหลัง ฝ่ายม้าโยนลูกบอล ส่งกัน ไปมาไม่ให้ลูกบอลหล่นพื้นนะครับโยนกันนะครับให้ลูกบอลหล่นพื้น 3ถ้าลูกบอลหล่นพื้นนะครับฝ่ายผู้ขี่ม้า ที่ทำบอลที่ทำหล่นจะต้องลงจากหลังนะครับจะต้องลงจากหลัง ฝ่ายม้าแล้วรีบออกไปก่อนที่ผู้เล่นฝ่ายม้าจะเก็บลูกบอล ต้องรีบออกไปก่อนนะครับให้ทัน อย่างเช่นในรูป นะครับอย่างเช่นในรูป ในการโยนลูกบอลในลักษณะนี้นะครับ คือการขี่ม้าโยน บอลนั่นเองนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ จะเห็นว่า มี ผู้ขี่ม้านะครับ ผู้ขี่ม้าคือคนนี้นะครับ ผู้ขี่ม้าถ้าผู้ขี่ม้านะครับโยนบอลและเพื่อนรับไม่ได้นะครับรับลูกบอลไม่ได้บอลตกนะครับผู้ขี่ม้านะครับจะต้อง รีบไปเก็บลูกบอลนะครับ รีบไปเก็บลูกบอลนะครับ รีบวิ่งออกไปเก็บลูกบอลนะครับ ถ้าผู้เล่นฝ่ายม้า นะครับถ้าม้านะครับเก็บลูกบอลขว้างใส่ตัว ขว้างใส่ตัวคนขี่ม้านะครับ ก็จะเปลี่ยนฝ่ายทันทีเลยนะครับ ถ้าลูกบอลร่วงนะครับ ถ้า ม้านะครับ จับลูกบอลได้ ขว้างใส่ตัวผู้เล่นขี่นะครับก็จะเปลี่ยนทันทีนะครับ ใครที่ขี่ม้าก็จะเปลี่ยนมาเป็นม้าทันทีนะครับ สำหรับเกม ขี่ม้าส่งลูกบอลนะครับ ต่อไปนะครับเกมรับส่งบอลโยนลงตะกร้า เกมนี้ง่ายนะครับ ตอนป.1 เราเคยเล่นกันแล้วนะครับวิธีเล่นนะครับก็แบ่งออกนะครับผู้เล่นเป็น2กลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มมันเท่าๆกันและให้ยืนนะครับเข้าแถวให้ตรงตะกร้านะครับของแต่ละกลุ่มนะครับประมาณสัก3 เมตร ห่างประมาณ3 เมตรนะครับเดี๋ยวจะช่วยเว้นให้ดูรูปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับห่างประมาณ3 เมตร นะครับ ต่อไป3เริ่มเล่นให้หัวแถวนะครับโยนลูกบอลให้ลงตะกร้าแล้วหยิบลูกบอล ส่งให้ผู้เล่นนะครับในทีมคนถัดไปซึ่ง เดินเข้ามาแทนที่แล้วตนเองรีบวิ่งไปต่อท้าย แต่หากโยนบอลไม่ลงตะกร้านะครับให้ไปเก็บลูกบอลแล้วกลับมาโยนใหม่จนกว่าจะลงตะกร้าทีมใดที่ผู้เล่นนะครับเล่นแล้วก็สามารถโยนลูกบอลได้ลงตะกร้าได้ครบทุกคนก่อนนะครับจะ ได้คะแนนมากที่สุดนะครับหรือว่าเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง ดูจากในรูปนะครับ ในโยนในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่2ใหญ่นะครับการละเล่นพื้นเมือง นะครับการละเล่นพื้นเมืองนะครับ เขาบอกว่าการละเล่นพื้นเมืองนะครับ ก็ เป็นการละเล่นในชุมชนนะครับหรือว่าในท้องถิ่นนะครับที่มีมานาน จะเห็นว่าแต่ละท้องถิ่นจะแตกต่างกันไปนะครับการละเล่นพื้นเมือง แล้วแต่วิถีชีวิตนะครับ เพื่อนะครับเล่นเพื่อให้สนุกสนานนะครับก็ไม่เน้นการแข่งขันนะครับ ก็บางอย่างก็มีกฎกติกานะครับไม่ซับซ้อนนะครับสามารถ เป็นการละเล่นพื้นเมืองนะครับที่รู้จักตามแพร่หลายนะครับอย่างเช่นลีลีข้าวสารงูกินหางมอสั้นผ้านะครับโพงพาง ในลักษณะนี้ครับ อย่างเช่น โพงพาง ผู้เล่นนะครับทำการเสี่ยงทายนะครับเพื่อ เลือกผู้เล่นที่ต้องเป็นปลา เป็นปลานะครับในการเสี่ยงทาย 2เมื่อได้ผู้เล่นนะครับได้ผู้ที่เป็นปลาแล้วนำผ้ามาผูกตานะครับสำหรับคนที่เป็นปลานะครับแล้วหมุน3รอบนะครับ ข้อ3ผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ ล้อมวงจับมือเดินเป็นวงนะครับแล้วร้องเพลงโพงพางนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่4เมื่อจบเพลงแล้วผู้เล่นนะครับนั่งลง ถ้าผู้เล่นเป็นปลา ว่าปลาเป็นหรือปลาตายนะครับผู้เล่นจะเอ่ยคำว่าปลาเป็นหรือปลาตาย ถ้าผู้ที่เป็น ปลาตอบว่า ปลาเป็น นะครับ ผู้ที่นั่งอยู่ นะครับรอบวง สามารถขยับตัวหนีได้ สามารถขยับตัวหนีได้แต่ถ้า ผู้เป็น ปลานะครับตอบว่าปลาตาย นะครับ ผู้ที่นั่งล้อมวง ต้องนิ่งเฉยๆ ห้ามขยับตัวนะครับ ผู้ที่เป็นปลาจะเดินไปจับผู้เล่น แล้วทายว่าใคร ถ้าทายถูกผู้เล่นคนนั้นนะครับต้องมาเป็นปลาแทน แต่ถ้าทายผิดล่ะครับ แต่ถ้าทายผิด ผู้ที่เป็นปลาต้องเป็นปลาต่อไปนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ มาดูข้อ3นะครับ เกี่ยวกับ หลักสำคัญในการเล่นเกม หลักสำคัญในการเล่นเกมนะครับเขาบอกว่าการเล่นเกมให้สนุกสนานนะครับและปลอดภัยนะครับควรยึดหลักปฏิบัติ ควรยึดหลักปฏิบัตินะครับ อย่างเช่นข้อ1เลือกเกมที่เหมาะ สมกับความสามารถ 2นะครับไม่เล่นเกมขณะที่ร่างกายอ่อนแอหรือใครที่ยังไม่สบายหรือป่วยนะครับไม่ควรเล่นนะครับ3นะครับไม่เล่นเกมที่มีความรุนแรงจนเกินไป4นะครับเมื่อชนะต้องไม่ดูถูก ของผู้แพ้นั่นเองห้ามเยาะเย้ยนะครับ 5เมื่อแพ้นะครับต้องไม่เสียใจหรือว่า แสดงความโกรธนะครับ6นะครับเคารพกติกาและข้อตกลงของเกมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับของ การเล่นเกมนะครับ ต่อไป7นะครับเมื่อมีการกระทบกระทั่งกันต้องขอโทษขออภัยกันนะครับ8นะครับ เมื่อเป็นผู้ชมนะครับหรือว่าผู้เชียร์ไม่ควร นะครับยุงให้ผู้เล่นนะครับยุยงให้ผู้เล่นนะครับใช้ความรุนแรงนะครับอันนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปนะครับหน้าที่ 75นะครับประโยชน์ของการเล่นเกมนะครับเล่นแล้วจะต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสนุกสนานนะครับ อารมณ์สดใสนะครับร่าเริงอันนี้เป็น ประโยชน์นะครับแล้วก็สร้างความสามัคคีในหมู่คณะในเพื่อนของเรานะครับ เป็นฐานในการเล่นเกมต่างๆด้วยนะครับ ก็ฝึกความเป็นผู้นำ รู้จักให้อภัย ฝึกการเป็นผู้นำนะครับ เดี๋ยว teacher จะให้ดู คลิป สักหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเกมเบ็ดเตล็ดต่างๆนะครับ นะครับเดี๋ยว teacher เบนซ์เอาเกมเบ็ดเตล็ดนะครับ เอามาให้ดูนะครับอาจจะเป็นเกมที่ พัฒนามาจากนะครับ ใน วิถีชีวิตนะครับ แล้วแต่ชุมชนนะครับได้พัฒนามาเรื่อยๆนะครับมาเป็นเกม การโยนบอลต่างๆนะครับเดี๋ยว teacher เบนซ์ให้มาดูสักนิดหนึ่งนะครับ
การฝึกการเคลื่อนไหวพื้นฐานในเด็ก ทั้งทักษะการเดิน วิ่ง กลิ้ง กระโดดนั้น อาจารย์ผู้สอนสามารถนำมาประยุกต์เป็นเกมให้กับเด็กๆได้ด้วยค่ะ
งั้นเรามาดูตัวอย่าง 12 เกมสนุกๆกันดีกว่าค่ะ อุ้ยอยากเล่นจังเลยค่ะ เกมที่ 1 ไม่เก็บมาบวกค่ะ
เกมนี้เด็กๆแต่ละทีมจะต้องแข่งกันวิ่งไปหยิบลูกบอลที่มีคะแนนต่างๆ มาบวกรวมกันให้ได้ผลรวมตามที่กำหนดไว้ค่ะ จึงต้องเตรียมลูกบอลไว้หลายๆชนิด ชนิดละหลายๆลูก แล้วกำหนดคะแนนให้กับลูกบอลแต่ละชนิด และตั้งตัวเลขผลรวมที่ต้องการไว้ด้วยค่ะ การเล่น ให้เด็กๆในทีมสลับกันวิ่งไปหยิบลูกบอล ให้ได้ผลรวมตัวเลขตามที่กำหนด ทีมใดครบตามที่กำหนดก่อน ถือเป็นฝ่ายชนะไปค่ะ
เกมที่ 2 เขียนเลข 8 แล้วส่งต่อค่ะ
ให้ผู้เล่นประคองลูกบอล ลอดระหว่างขาวนจนเป็นเลข8จากนั้นส่งลูกบอลต่อให้คนถัดไปแล้วนั่งลง ทำเช่นนี้จนครบทุกคนค่ะ
เกมที่ 3 หนีบบอลแล้ววิ่งส่งต่อค่ะเย้
ให้ผู้เล่นหนีบบอลไว้ระหว่างขาและเดินไปข้างหน้า เมื่อถึงจุดหมายที่กำหนด ให้กลิ้งบอลกลับมาให้คนถัดไปแล้วนั่งลง ทำจนครบทั้งทีมค่ะ
เมื่อกี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเกมเบ็ดเตล็ดนะครับให้นักเรียนได้ดูนะครับโอเคสำหรับในสัปดาห์นี้ teacher เบนก็ ยังไม่ให้ทำนะครับแบบฝึกหัดนะครับ teacher จะ มาทำกันในสัปดาห์หน้านะครับ ในสัปดาห์นี้ teacher เบนก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ